สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวอิกิทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแอดกำนันอีกแล้วนะคะ ในช่องแนวทางทำกิน MY WAY Official นะคะเพื่อนๆวันนี้วันที่ 16 เดือน 7 2565 นะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางธกสออมสินแล้วก็หวยรัฐนะคะ ยาวไปถึงฮานอยเลยนะคะ เพื่อนๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เลขอาจจะหลุดก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือแนวทางวันต่อวันที่แอดทำลงทุกวันนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปลุ้นได้เลยนะคะ สัก1บาท2บาทนะคะ ติดไว้นะคะ เพื่อนๆก็ เมื่อวานก็เข้าตัวเน้นๆนะคะ วันนี้ก็ลองชิมตัวเน้นๆดูนะคะ เพื่อนๆส่วนตัวแอดชอบนะคะแอดชอบ 14 แล้วก็ 42 นะคะ เพื่อนอย่าลืมนะคะ เล่นได้ทุกหวยทุกหุ้นนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไป ใช้กันดูลองเอาไปหยอดดูนะคะ สัก1บาท2บาทนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ วันนี้ก็ขอให้ถูกตรงๆ ถูกเต็งๆ ถูกหนักๆนะคะ เพื่อนๆก็ขอให้ทุกคนรวยๆนะคะ ขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆขอให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุขมากๆนะคะ ยังไงก็สำหรับแอดวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ